ตั้งที่42นะครับแทงเข้าไปเดือย เราเดือยนะครับ พอตั้งเสร็จก็ล็อก ตัวล็อกน็อตนะครับ ไหนรีบ ฮะ ไม่รีบวิ่งอ่ะ ตั้ง 42 นะครับ ตั้งจากนี่ถึงเดือยเฟือง